สวัสดีครับผมพ้อกับผมคือเก่าครับปอมครับช่องหนุ่มอีสานสร้างตัวกับวันว่างครับผม โอ้นอนเพิ่งตื่น <laughs> วันหยุดครับนอนเว้น ก็มื้อนี้จะมาเปิดแพ็คครับแพ็ค <coughs> การ์ดเขียว การ์ดเขียว ก็ที่อยากได้ก็มี เฮลิ kane กับยาเมาครับยาเมา สามแถวไอ้แถวบนนี่ได้เบิดนะครับอยากได้อยู่ แถวบนสามโตสี่โต เริ่มตั้งแต่โอมานี่ครับอยากได้อยู่ พอจักติดจักไอดีครับ ก็ อันนี้เป็นไอดี ไก่แมสซี่นะครับเป็นไอดีไก่ของร้านครับของร้านที่ว่ามันเซาเล่น มันบ่เล่นนะบ่ได้มันเซาดอกมันบ่เล่นผมก็เลยมาปั่นให้มันเสียดายมันซื้อเงินมันซื้อมัน100 200เนาะ ซื้อไอดีไก่มาปั่นแบบบ่เล่นบาดนี้ ผมก็เลยเอามาปั่นมาซื้อโค้ดซื้ออย่างนี้แหละครับ ก็ปั่นไว้หั่นล่ะเทื่อมันอยากบ่เล่นอีหลีก็ปั่นไว้เทื่อมันโหดให้มันเอาไปขาย <laughs> เอาเงินคืนมันซะ ก็ปั่นไว้ปั่นหยังซื่อครับ ก็บ่ได้เล่น ผู้ลางคนก็สิว่าเซว่าบ่มีเวลาบ่มีหยังคือได้เล่นหลาย ID แท้มี ID ไก่ทองอีก2 ID หลักอีก2 ID นี่อีก1ก็เป็น5 ID พู้น ก็หลักๆก็ ID ร้าน ID นี่ ID แมสซี่นี่ ID ไก่ทองผม2น่ะ บ่ผมบ่ได้เล่นค่อยได้เล่นเป็นหลักครับล็อกอินรายวันแล้วก็แค่เก็บทอง เก็บเอาแค่ทองซื่อๆน่ะบ่ได้เฮ็ดหยังมากมาย ก็ เตะเปิดฟรีก็ ปล่อยให้มันเตะเองบอตเตะเองผมก็บ่ได้ เก็บวินไปจริงจังเลย เอาแค่ทองนะแบบพวกแนวอัปสกิลรองทงรองเท้าอิหยังผมบ่เอาเลยเดะว่าเป็น <laughs> ปั่นเอาแต่ทอง ก็ ID พวกแต่ละ ID ตอนนี้ผมก็ยังบ่ทันใช้ทองนะครับก็สิเก็บทองเก็บหยังก่อน ก็ผมคิดคร่าวๆนะผมถ้า Epic ถ้า Epic หรือบ่ก็ Epic โอ้บ่แม่น Epic อะถ้า Big Time ถ้า Big Time หรือบ่ก็ ไอ้การ์ดอิหยังมันใหญ่กว่า Big Time คือ อิหยัง Gold Card จั่งซี้ ถ้ามัน ไอ้ ที่แน่ๆถ้า Big Time นี่ครับ Big Time มี Big Time หรือบ่ก็ลุงปินิเก้ครับมี Big Time ลุงปินิเก้แล้วก็ การ์ดที่มันค่าพลังโหดๆกว่า Big ผมจั่งสิใช้ ก็ดองไว้บ่ทันบ่คาวเดี๋ยวมันก็มาครับบ่เกินเดือนหน้าเดือนฮื้อน่ะผมว่า มันบ่ดองไว้โดนดอกเดี๋ยวมันก็ปล่อยออกมาครับเรานี่สิมีทองเปิดมันบ่ <laughs> กะว่าเบิ่ง ID แรกเลยครับผม ID ไอ <coughs> ID ไก่เมสซี่ครับ ก็ลืมแจ้งครับลืมแจ้งเลยก็จะเข้านึงครับลืมแจ้ง ทุก ID หา ID อีเวนต์ผู้ลางคนบ่ถ้าบ่ สำหรับคนบ่ทันรู้นะครับ มันสิมีทองอยู่นะครับแบบอยู่ในแมตช์นี่สำหรับคนปั่น ID ใหม่อยากเฮ็ดเป็น ID ไก่ อยากปั่น ID ไก่นี่ก็สามารถปั่นได้ครับอันนี้มันสิมีแจกทองเราเล่นแค่ผ่าน10ด่านครับ สมัคร ID ใหม่จะมีครับเล่นผ่านแค่10ด่านก็สิได้ครับได้อันนี้50ทองแล้วก็ อันนี้ก็อีก50ทองเป็น100ทองครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะ ถ้าเผื่อลางคนบ่รู้ ว่า <coughs> เก็บอีเวนต์ว่าเก็บอีเวนต์ว่าเก็บไอ้ แมตช์หม้องนี้นะผู้คนบ่รู้นะครับผมมาเก็บครบเบิดทุก ID แล้วครับเก็บง่ายอยู่มันเก็บง่าย ก็อันดับแรกเลย เอาผมสิแบ่งเครื่องเป็นแต่ละอาทิตย์อาทิตย์เมื่อกี้นี่ มันสิเป็นของบาร์ซ่า ถ้าผู้คนบ่ทันรู้นะอันดับแรกหนึ่งให้เล่นกับ คน ไอ้อยากผ่านนะครับเอาอาทิตย์แรกเอาเป็นไล่เป็นอาทิตย์นะครับอาทิตย์แรกอ่ะ ให้เล่นกับคน เล่นกับคนเล่นอิหยังก็ได้นี่เล่นน่ะเล่นกับคนนี่ออนไลน์เนี่ยเล่นโหมดเก็บทองอิหยังก็ได้ ให้ชนะ2แมตช์ แล้วก็อันที่สอง ให้นักเตะ บาร์เซโลนา อยู่สโมสรบาร์เซโลนา ยิงให้เขาได้2ลูก สิผ่านภารกิจนี่บัด แล้วก็ อีกอันหนึ่งเล่นกับบอทบัดนี้ เล่นกับบอทให้ชนะ2เกมคือกัน แล้วเอานักเตะของบาร์ซ่ายิงให้ได้4ลูก เล่นกับบอทนะ จบไปแล้วอาทิตย์หนึ่งบัดอาทิตย์นี้อาทิตย์มานี่อาทิตย์มานี่ก็อาทิตย์ล่าสุดอาทิตย์ปัจจุบันนี่แหละเป็นของบาเยิร์น บาเยิร์นก็คือกันครับ เอาเล่นกับคนนี่ PP นี่ เล่นกับคนนี่ก็ ชนะ2แมตช์เรานักเตะบาเยิร์นยิงให้ได้2ประตูเอาให้ลิ kane ยิงหรือยังไงครับเอายิงได้2ประตู เป็นนักเตะมันเป็นตอนนี้มันเป็นของ ลีกไอ อันนั้นไหม ประเทศ ลีกประเทศเขาก็เอานักเตะที่ว่าอยู่ในบาเยิร์นตอนอังกฤษมีอังกฤษอยู่มีแฮร์รี่ kane ครับ ก็ยิงให้ได้2ประตูคือกัน แล้วก็เล่นกับบอทก็ ชนะ2เกมแล้วก็เอา นักเตะบาเยิร์นสโมสรบาเยิร์น ยิงให้ได้4ประตูเพื่อนครับก็ผ่านที่จบทุกภารกิจได้ก็รออีก100ทองครับ ก็ สิเว้าหลายเด้อโอเคครับผมก็เพื่อสำหรับคนที่บ่ฮู้นะครับนะเพื่อสำหรับคนที่บ่ฮู้หรือคนที่อยากปั้น ID ใหม่อยากปั้น ID ไก่ก็มีหม่องสามารถเก็บทองเลยนะครับที่ว่าผมแนะนำไปล่ะ มีที่เก็บสามารถจะเก็บทองได้ครับผม ก็โอเคผมมาเบิ่งกันเลยครับบ่ต้องเสียเวลา สำหรับ ID แรกครับ ก็คือสิบ่ได้ใช้ทองครับเก็บทองอยู่ช่วงนี้ เก็บทองเก็บหยังอยู่ครับ ก็ไปเลยครับ เที่ยวแรกเที่ยวแรกไป ขอให้เคนก่อน เฮลิเคนเฮลิเคน โอ้ เคนยังเนี่ยนี่ <laughs> เคนยกว่า สี่ดาวอีกต่างหากนะนี่เมืองส่งไง แมนอีหลี เป็นไอดีไกลกับไกลดี <coughs> ก็ มีเปิดบล็อกบาร์บ่ บล็อกบาร์กับบ่ได้คิดหยังหลายดอกครับ เปิดไปเลยล่ะ ดวงดีก็ได้ <laughs> บ่ดีก็บ่ได้ แพ็กเงินอันนี้บล็อกบาร์นี่นักเตะบ่ลดนะครับเพิ่นเป็น อิหยังบุนี่นักเตะบ่ลด ไปดีแรกอะ บ่สมหวังครับบ่สมหวัง นักเตะยังบ่มีอยู่ไอดีนี่ เป็นไอดีเสียดายถ้ามันล็อกอินแต่ที่แรกนะ ผมก็บ่ฮู้ว่ามันบ่เล่นตะกี้เสียดายอยู่ปล่อยถิ้มไป เป็นไอดีร้างไปเลยบ่ได้ไอดีร้างเป็น ไอดีบ่สมเลย ก็โอเคผมเดี๋ยวไปเบิ่งไอดีที่2เลยครับผมไอดีที่2ไอดีไก่ทองผมครับ ก็ไอดีที่2นะครับไอดีไก่ทองผม ก็ไปแบบไวๆเลยครับไอดีนี่ก็บ่ทันมีหยังหลายครับตัว ไปเลย เฮลิเคนเฮลิเคน เอาไปยืนคู่กับโดครับโด เคนบ่เคน มาครับหนึ่ง เคนได้ยินว่า102บ่ บ่ฮู้ว่ามันจะถึงบ่นะ102หรือ101ก็คือสิบ่ได้ใช้ทองครับเก็บไปเรื่อยคือเว้าล่ะครับไปถ่า ไอ้ ลุงปีดีเกหรือบ่กับบิ๊กไทม์พู้นครับบิ๊กไทม์ หรือบ่การที่ว่าโหดๆก็บิ๊กไทม์พู้นล่ะครับจั่งสิ ได้ใช้ทองเก็บสะสมไปเรื่อยครับ ก็เทื่อ big time สิมาก็สิบ่ 4,000 5,000อยู่บ่ ID นี่ซุมนี่ผมก็ปิดที่บ่ก็บ่ได้เปิดนะครับเก็บไว้ไปเรื่อยเพราะว่า เอาไว้ถ้า ช่วงในไว้ โตที่ว่าเราอยากเอามาเล่นอีหลีนั่นโตอยากเราอยาก เอามาเล่นมาหยังเราก็จั่งเอามาครับ102ก็โอเคครับผมไปเบิ่ง ID ที่3ต่อเลย ID ไก่ทองผมต่อเลยครับ ID ไก่ทอง กับ ID ไก่ทอง ID ที่2นะครับ ID นี่ก็สิ ส่วนมากผมจะเก็บไว้นะครับเก็บทองไว้คือสิบ่ได้เปิดหรอกครับเพราะว่าเอาไว้ถ้าโตเรามักอีหลีนะ โตเราอยากลองเล่นเราบ่มีงบบ่มีเงินบ่มีหยังเรา อยากลองเล่นคือเขาเจ้าเบิ่งเราก็จะเอามาเปิดนะครับ ก็บ่ได้เอามาใช้สุรุ่ยสุร่ายนะครับไปเก็บทอง login เอาแต่ทองซื่อๆเก็บเอาแต่ทองนะครับ ก็เอาเก็บไว้ก่อน มี kane บ่ ผู้ใด วานซากาบ่แม่นตัวนี้ อันนี้อ๋อสวยอยู่ครับสวยอยู่ ใช้ได้ ก็เดี๋ยวจั่งจับลงทีมครับไปแบบไวๆเลย บอกบาบอกบานี่โอ้ย สิได้นำเขาบ่บอกบา แต่ไฮไลท์ผมเปิดไปเที่ยวเดียวเลยครับแต่ไฮไลท์ผมก็ยังบ่เห็นอยู่ รอบก่อนไฮไลท์ผมก็ยังบ่ทันได้อยู่ ยังได้สิไปได้คือเขา อยากได้ครับมาใส่ ID ไก่ ID บอกบาบ่ค่อยอยากได้ปานใดนะครับ เพราะว่า ID บอกบาผมก็มีบอกบาอยู่ สิมาเป็นตัวหลักยากอยู่ ไป ID หลักเลยครับ ID <coughs> ไก่โยนครับแล้วก็ ID บอกบา2 ID สุดท้ายครับผม จะ ID ไก่โยนครับนะครับ มัน ID ไก่ ID สายฟรี สายฟรี 100% ครับ ID นี่ ก็หลักๆก็ให้ได้ kane เงาครับ ให้ kane ก็ได้แหละแต่ว่าขอยาเมาก็ได้อยากลองใส่ยาเมา ให้ kane ได้ลองนะสิได้แล้วนะที่เราสิไปลองอยู่ เอายาเมาต่อเลยครับ ยาเมา สเปนสเปน <laughs> สเปนมาสั่น4 ดาวอีก โอ้ตัวเก่าไอดีแหลกเลยเนี่ย โอ้ มันแท็กซี่คือหมานเห็นเนาะ เอาไปเอาบอกบาก็ได้ เป็น การ์ดพิเศษได้ครับนี่ได้ยากเลยเพราะว่าแพ็คได้แพ็คมันบ่ลดครับเปิดแล้วแพ็คมันบ่ลด50ตัวในแพ็ค ก็ยังดีที่ว่าได้ ลอง kane มาใส่ครับ ไปเดี๋ยวไอดีสุดท้ายนะครับผม กะไอดีสุดท้ายแล้วครับผม ไอดีบ็อกบา ไอดีเทพบ็อกบา กะสวยๆอยู่ครับ ไอดีนี่สวยอยู่ ขาวๆ แฮร์รี่ kane แฮร์รี่ kane อย่าเมา อย่าเมาอะไร ไป อย่าเมา ขออย่าเมามาลองกันนะ อย่าเมา ขอสเปนก่อน สเปน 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 อย่าเมา อย่าเมา โอ้ บ่แม่น แม่นอยู่บ่ <laughs> โอ้ แม่นครับ แม่น โอเค ผมได้สองตัวครับมาใส่ สมหวังอยู่ สมหวังอยู่ อย่าเมา อย่าเมา น่าจะ 101 นะครับ 101 102 ก็อันนี้ก็บ่หวังครับ เพราะว่า บ่อยากได้ดอกบ็อกบา มีนะ <laughs> ผมมีร่างเทพผมแล้ว บ่อยากได้ปานใดบ็อกบา สำหรับไอดีนี่นะ สวยๆนะครับ ได้ยาเมามาตัวหนึ่ง ยาเมาอยู่ไสน้อ โทรศัพท์เริ่มกระตุกเลยบาดนี้ โอ้ 100 แค่ 100 ก็โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ มาอัปเดตคร่าวๆครับ อัปเดตแต่ละไอดีก็ ว่าได้ตัวหยังแหน่ ตัวหยังแหน่ ก็ว่า ไอดีแต่ละคืบหน้ามาฮอดไสแล้วครับ ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมมาเป็นกำลังใจครับ มีหยังก็สอบถามคอมเมนต์มาได้ครับ เดี๋ยวถ้าผมฮู้เดี๋ยวผมก็ แจ้งบอกหยังอีกทีหนึ่งครับผม ก็โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับผม ก็สมหวังแน่ครับอาทิตย์นี้ครับ อาทิตย์นี้ก็สมหวังแน่ บ่อยปานใดได้ใช้อยู่ ได้สมจังอยู่ ได้สมใจอยู่ แฮร์รี่ kane กับยาเมา ก็อยากลองเล่นเบิ่งครับ เห็น เขาว่ามันโหดๆ <laughs> ก็โอเค ผมไปแล้วครับผม